คุณรู้จักแอปเซนไดย่าไหม ทุกข้อความหรือรูปภาพในแอปเซนไดย่าจะต้องมีเนื้อหาส่งต่อพลังบวก ถ้าข้อความไหนไม่ใช่ประโยคที่ดีจะถูกลบทิ้งทันที
มาส่งต่อพลังบวกกันครับ
Navy, you need to take care of this while you're on vacation in Thailand.
My vacation?
Mm-hmm.
กลมอ่ะไปอยู่อเมริกานานๆอ่ะเพื่อนข้างบ้านเราอ่ะเพิ่งย้ายมาอยู่ได้2 เดือน เป็นดารา
เฟื่องนคร
พี่เฟื่องจริงด้วย
ผมเฟื่องนคร ดาราตัวร้ายที่ใครๆก็รู้จัก
กลม คนนี้แหละ ดาราที่เพิ่งย้ายมาอยู่ข้างบ้านเรา
ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะครับ
เฟื่องนครอ่ะ ตัวจริงหล่อปะ
ก็ หล่อดีนะ คุณรู้สึกแปลกไหมครับ พอออกจากบ้านอ่ะก็เห็นรูปตัวเองเต็มถนนหมดเลย
แล้วคุณล่ะครับ รู้สึกแปลกๆไหม ที่นั่งอยู่ข้างๆคนที่มีรูปเต็มถนนแบบเนี้ย
หรือพลังความรักดึงให้เราพบกัน มหัศจรรย์ฉันได้รัก
พี่แซนหน้าไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
พรุ่งนี้แซนไปดูงานให้เฟื่องไม่ได้นะ
แล้วช่วงนี้คุณว่างไหมอะ เผื่อว่าคุณเบื่อแล้วก็อยากแก้เบื่อด้วยการเป็นผู้จัดการให้ผม
ถ้าต้องเป็นผู้จัดการคุณ ผมต้องทำอะไรบ้าง
กลม ช่วยพี่ต่อบทหน่อยสิ
นี่แกเป็นแฟนคลับเฟื่องนครด้วยเหรอ
แน่นอน เฟื่องนครกับเฮียกรดิตไง
ชอบเขาไหมไม่บอกเขาไป
ไม่ว่ามันจะลงเอยเช่นไรเธอยังคงเป็นปลายทางของใจแค่อยากให้เธอนั้นจำไว้ ว่าฉันรัก
งั้นพี่ขอถามอะไรเราอย่างสิ
อะไรครับ
กลมชอบโลกของพี่ แล้วกลมชอบพี่ปะ
ขอบคุณนะครับ พี่กุ้งมีอะไรจะคุยกับผมไหมครับ เรื่องเฟื่องนครเหรอครับ
น้องกลมรู้ได้ไงอะคะ
ไม่รู้ก็แย่แล้วครับ
นี่เล็กๆเอง พี่ก็นึกว่า น้องกลมเห็นรอยสักพี่
ฮะรอยสักพี่ขนาดนี้เลยเหรอพี่กุ้ง
I love เฟื่องนครนะคะ